วัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ับอ่าเดี๋ยวเรียนเชิญตรงกลางเลยครับ
ครับผม
ยินดีได้เจอกันอีกสบายดีไหมคะ
สบายดีครับสบายดี
หล่อขึ้นเยอะมาก
ครับผม
หล่ออยู่แล้วแต่หล่อเป็น the best เลยนะ
นี่เขารา ราศีพระเอกจับนะฮะอ่า
เออ
ขอบคุณครับ
นะฮะ
เออวันนี้รู้สึกยินดีมากเพราะว่าศิลปินของเรามาทุกวันเลยแต่วันนี้น้องเต๋าให้ความสำคัญกับ
อ่ะ
เอ อี ซี มากนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ถามเต๋าเลยรู้จักไหม
อ่ารู้จักไหมว่า เอ อีซีนี่คืออะไร
สมาคมประชาคมอาเซียน
รู้จักครับผม
ครับผม
อ่า
นี่ครับมีสิบประเทศด้วยกันนะฮะ
อ่าฮะ
อุ้ยหยุดหยุดหยุดไม่ได้สิ เพราะว่าเต๋าจะตอบไม่ได้
ทำไมฮะ
เพราะว่าเราจะให้เต๋าเนี่ยมอบของรางวัลให้กับแฟนๆที่ตอบ
อ๋อ
อ๋อ
ถูก
โอเค
เอ
โอเคได้ได้
อ
ไม่เป็นไรถือว่าบอกแล้วกัน
ได้
อ่ะรู้ว่ามีสิบ
นะฮะ
แค่นั้นเองรู้จักใช่ไหมคะ
รู้จักครับผม
ครับผม
แล้วเนี่ยคือตอนนี้ประชาชนนะเต๋าเขามีความตื่นตัวกันในการเพิ่มศักยภาพอย่างเต๋าเองในฐานะศิลปินมีไหมมีปรับปรุงหรือกำลังเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรบ้างมันดีขึ้นไหม
ครับ ปรับปรุงใช่ไหมครับสำหรับเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นภายในไม่กี่ปีนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า จ้ะ
ครับ
อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องไปศึกษาเพื่อนบ้านเรา
อ่
ว่า
อืม
า
เขาจะชอบผู้ชายแบบเราหรือเปล่า
อ่
อ่าฮ
อ่า
า
ะ
เราจะไปขายต่างประเทศประเทศไหนได้บ้างอะไรอย่างงี้
ขายอะไร
ขาย
ขายอะไร
ไม่ไปขายผล
เพลง
อ๋อ
งานไงอ่าผล
ขายผลงาน
ตกใจ
งานนะฮะ
ไม่ป้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันลูกไม่ใช่ป้าไม่ตื่นเต้นที่อยู่ใกล้ศิลปินขนาดนี้
เฮ้ยผมก็ ถ่ายหนังถ่ายละครไงเผื่อไปขายต่างประเทศได้อะไรอย่างงี้ครับ
อ่า ฮะ ดูว่าแบบกระแสจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะอ่า
กระแสจะเป็นยังไงบ้างว่าเฮ้ยประเทศนี้ชอบแบบนี้หรือเปล่าหรือจะมาชอบแบบทองเนื้อก้าวบ้านเราไหมอะไรอย่าง
เออ
อ๋อ
เงี้ยอ่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของอ่าต่างชาติความประทับใจนะพี่ออสไปถามเต๋าแล้วว่า
ครับ
ครับ
ประทับใจอะไรในเมืองไทยถามว่าเคยไปเที่ยวประเทศใกล้ๆเนี่ยหรือ
เพื่อนบ้านของเราเนี่ยสิบประเทศเนี้ยอ่า
อ่าแล้วประทับใจที่ไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังได้ไหม
เคยไปไหมฮะ
สิบประเทศยังไปไม่หมดเลยครับ
อ่าเอาเอายกตัวอย่างมา
เอาสักประเทศหนึ่ง
เคยไปลาว
อ่าไป
เออ
ไป
ลาว
เวียดนาม
ค่ะ
เวียดนาม
เป็นไงบ้าง
สวยมากครับลาวสวยมากอากาศดี
ครับผม
อืมค่ะ
มาก
อ่าฮะ
ส่วนเวียดนามอาหารก็อร่อยนะครับผมแล้วก็มีผู้คน
อร่อย ผู้คนสภาพเศรษฐกิจความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อ๋อหน้าตาดีครับหน้าตาดีหน้าตาดี
อ่า น่าจะดี
เฮ้ยสู้บ้านเราได้เหรอ
เป็นคนถ่อมถ่อมตัวนะครับผมว่านะนะฮะ
ผู้ชายไทยหน้าตาดีนะ เขาน่ารักเต่าน่า
หน้าตา
น่ารักน่ารัก
รัก
ครับผมแล้วก็นิสัยดีด้วย
ครับ
ค่ะ
อาหารอร่อยที่สำคัญคือเป็นกันเองไม่
อ่าฮะ
ค่ะ
ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เราปลอดภัยรู้สึกปลอดภัยเวลาไปบ้านเขาอะไร
อืม
คือไปแล้วรู้สึกว่าเราปลอดภัยมากเหมือนเหมือนอยู่เมืองไทยเลย
เหมือนอยู่เมืองไทยเลยครับผมไม่ไม่รู้สึกว่ามีอันตรายอะไรเข้ามาครับ
นะฮะ
ในวันนี้เนี่ยนะคะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้เล็งเห็นความสำคัญ และก็ให้ความสำคัญแต่ละโซนอย่างดีเลยน้องเต๋าด้านด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็น
ครับครับ
สิบสอง คลัสเตอร์ที่จะแยกย่อยเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของสิ่งพิมพ์เรื่องของยานยนต์ต่างๆเยอะแยะเลย
ยานยนต์อ่า
ครับ
คือมันเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มก้อนธุรกิจที่เขามา merge หรือว่ามารวมตัวกันถ้าสมมุติว่าเต๋าตอนนี้เป็นศิลปินอยู่ละเป็น
อ่าฮะตอนนี้เป็นศิลปิน
ครับ
นักแสดงด้วย
อยู่
ใช่ครับ
แต่อยากจะเป็นธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ที่ไม่เกี่ยวกับการแสดงที่ไม่เกี่ยว
เอออยากทำไหม
ไม่เกี่ยวคือ อะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำในอนาคตหรือว่าเคยคิดอ่า
ใช่ เพราะตอนนี้อีก
อ๋อ
มีไหมฮะ
สองปีเนี่ยจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ละ
อ่าฮะ
แต่ก่อนไม่เคยคิดครับแต่นี้ต้องคิดแล้ว
อ่า
ต้องคิดต้องเริ่มคิดแล้วนะครับเพราะว่าฝากน้องๆด้วยเนี่ยที่เรียนอยู่นะครับ
ถ้าสมมุติว่าคิด ครับผม
ต่อไปเราจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
จะส่งออกต่างประเทศก็ได้ด้วยก็รีบรีบคิดนะครับใครมีความคิดนะฮะก็จะขายอะไรดีขายเพลงอ่ะไม่เอานะฮะขายละครก็อ่ะไม่เอาเดี๋ยวคิดก่อนนะฮะขายเอ่อ
นะ อ่า อ่าฮะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะขาย
สมมุติว่า
ข้าวต้มมัดเหรอฮะ
โดนัท โดนัทหรือข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดเออก็น่าคิดนะ
เออข้าวต้มมัดก็น่าจะได้
พี่ถามเต๋านะไม่ถามตัวเอง
ไม่สมมุติว่ามีเงินลงทุนอยู่ก้อนหนึ่งให้เต๋า
อาหาร
เออ
อย่างเงี้ยให้ไปทำธุรกิจนะครับเพื่อจะก้าวเข้าสู่ เอ ซี เต๋าคิดว่าเต๋าจะเลือกทำอะไรอ่า
ว่าเสื้อผ้าดีกว่าเสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยอย่างเช่น
เสื้อผ้า ครับ
ผ้าผ้าผ้าไหมก็ได้
ผ้าไหม
อ่า
เพราะว่าผมเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ไง
อ่า คนกาฬสินธุ์บอก
แมนครับไอ้
<laughs> นี่นะอ่ะ
อ้าวนี่คนบ้านเดียวกันเหรอเนี่ย
แมนครับแมนครับ
ครับผม
เออจริงๆเพราะ
ก็ ผ้าไหมแพรวาที่นู่นสวยมาก
อ่า
ครับผม
ที่กาฬสินธุ์ครับก็อยากจะขาย
เพราะว่ามันมีคลัสเตอร์แฟชั่นด้วยน้องเต๋าเนี่ยน้อ
อ่า
ครับ
งเต๋าสามารถไปเดินชมได้อ่ะสุดท้ายละอยากให้พูดถึงเรื่องของการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยในฐานะที่เราเป็นศิลปินเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศ
ใช่ ครับ อ่า
อยากจะเชิญชวนอะไรยังไงอยากพูดอะไรเชิญค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกๆคนหันมาสนใจเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญกับเราในอนาคตแล้วก็ ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องติดต่อต่างชาติทำธุรกิจระหว่างประเทศแล้วแล้ว
ครับผม
อืม
ก็
อ่าฮะ
ภาษาเป็นสิ่งสำคัญครับ
อ่าถูก
นานเห็นไหม
ภาษาเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราได้ภาษาเยอะเท่าไหร่เราก็มีโอกาสได้งานมากขึ้นเท่านั้น
เออถูกอันนี้ถูก
ครับผม
มองการไกลนะเนี่ย
ฉันต้องไป ไปฝึกภาษา เมียนมา
ภาษาใกล้
พม่า
ถือแต่ละภาษานั้นสำคัญนะฮะมีเอกลักษณ์ของของแต่ละประเทศนั้นๆนะเหมือนภาษาไทยเราเห็นไหมเรา
เออ
ครับ
ยังอนุรักษ์ภาษาไทยเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เหมือนภาษาบ้านเขานะฮะ
อืม อ่ะวันนี้เนี่ยนอกจากเต๋าจะมาร้องเพลงเนี่ยเขาจะมาฝากผลงานด้วยวันนี้เราเห็นแล้วผลงานหน้าจอเยอะแยะเลยนะ
อ่ะ ผลงานเห็นบอกว่ามีละคร ใช่ไหมฮะ
มีละครครับผมทางช่องสามนะครับเรื่อง
ค่ะ
ครับผมเรื่อง
คู่ปรับสลับร่าง
อืม
ครับ
ครับผมกับพี่แพทย์นภา
ค่ะ
ตอนนี้ก็ คงจะได้ดูในปีนี้แหละครับก็จะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับผมก็รออีกนิดเดียวนะฮะไม่
ครับผม
ค่ะ
ไม่ไม่นานไม่นานได้ดูแน่นอนเพราะจะสิ้นปีแล้วเนี่ยพฤศจิกาธันวาอีกสองเดือนนะได้ดูแน่นอน
ไม่นาน รอได้ไหมฮะรอได้นะอ่า
เป็นเต่านี่ต้องรอนะเป็นเป็นเต่าแรกนี่คือยังไงก็รอได้ใช่ไหมลูก
อยากจะเป็นแฟนเต่านี่ต้องรอเออแฟนคลับนะวงเล็บนะฮะ
อ่า
แล้วก็
ก็ ค่ะ
มีเพลงครับตอนนี้เพลงก็ต้องรอกันอีกนิดนึงแต่ตอนนี้เพลงใหม่ทำแล้วนะครับเริ่มทำแล้วแล้วก็ถ่ายหนังอยู่นะครับเมื่อวานก็เพิ่งไปถ่ายมาเลย
ครับ อ่าฮะ
อุ้ยนี่งานเยอะนะเนี่ย
โอ้โห คิวแน่นมากเลยนะฮะ
เมื่อวานนี่ถ่ายข้ามคืนนะฮะข้ามเดือนเลย
ค่ะ โอ้
ถึงหกโมงเช้า
เออใช่ใช่ข้ามไปข้ามเดือนเมื่อวาน
ครับ ต้องการผู้จัดการส่วนตัวไหมฮะ
ข้ามคืนข้ามคืน
อ่ะ
ผู้จัดการส่วนตัว
ได้ข่าวเขามีแล้วนะ แหมคุณเขามากันด้วยนะอ่ะก็ต้องฝากผลงานสำหรับน้องเต๋าด้วยนะไม่ว่า
อ่ะ
ครับผม
จะเป็นเรื่องร้องเพลงเรื่องของการแสดงแล้วก็อาจจะมี
ครับผม อ่าฮะ
product ที่เป็นหน้าคุณเต๋า
อีกหน่อยเป็นนักธุรกิจนะคุณเต๋า
เออ
เอ เอฟ นะฮะโอ้โห
ปลาแดกบองอะไร
ผ้าไหม
ฮะ
ผ้า
อย่างงี้
ปลาแดก
ผ้าไหมในเต๋าอะไรอย่างงี้เออเป็นไงล่ะใครจะไปรู้นะต้องติดตามให้ดีแต่ว่าเต๋ายังอยู่กับเราบนเวทีเพราะว่า
เออ แจกของรางวัลก่อน
เรามีของรางวัลแล้วก็ให้คุณเต๋าช่วยแจกด้วย
ครับอ่า อยากได้ไหมอ่าอ่ะใครได้ยกมือ เอ
ใครยกมือไม่ให้
<laughs> ต้องถามถาม
ต้อง ตอบคำถาม
เอาเอาแจกเอาเมื่อกี้เป็นน้องหมีสีน้ำตาลแล้วเป็น
อ่ะ
dark brown อันนี้เป็น light brown
ครับ
จากแฮร์รอดเหมือนกันนุ่มมากน่ารักมากเต๋าสัมผัสสิคะ อ่าตัวนี้เต๋าสัมผัสด้วยนะ
ผมว่าเรา อยากได้ไหมน้องเต่าฮะจุ๊บสักหนึ่งทีนี้ เอออยากได้ไหม <laughs> เออ
เรานี่เลยดีกว่าเมื่อกี้เต๋าบอกแล้วว่า
ฮะ ว่า
รู้ว่าประชาคมอาเซียนที่ก้าวเข้าสู่สองปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
มีสิบประเทศ
อ่ะฮะ
ถ้าประเทศแรกใครอยากตอบวิ่งมาตรงนี้เลย
มา เอ
โอ้โหเร็วมาก
อ
คนอื่นเขาเขายังไม่ทันตั้งตัวไง
ขอ ขอห้าประเทศครับอะไรก็ได้ห้าประเทศมา ลาวพม่า
ดังๆหน่อยลูกเอาใกล้ๆปากเลยค่ะ
เออ ลาวพม่าสิงคโปร์
ลาวพม่าสิงคโปร์
กัมพูชา
กัมพูชาและ
ก็เวียดนาม
เวียดนามถูกต้องห้าประเทศ
ถูกต้องครับ
รับไปเลย อ้าวใครตอบได้อีกห้าประเทศ
อีกห้าประเทศที่เหลือครับใครได้ครับมาเลยวิ่งมาเลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
วิ่งมาอ่ะ อ่ะมามา
อ่ะ
ผมว่านะครับเทคนิคนะฮะมันนั่งแถวหน้าสุดเลยนะครับแค่ออกมาง่ายสุด
เออ
อีกห้าประเทศที่เหลือครับ
ครับ ไม่ต้องกลัวกล้องนะฮะไม่ต้องกลัวกล้อง
ซ้ำๆนะ ซ้ำๆ
มาเลเซีย
อ่า
ฟิลิปปินส์
ครับ
เดี๋ยวยิ่งเขาตอบสิ
อะไรอีกฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ไทย
ไทยอ่ะไทย
ไทย อีกหนึ่งประเทศ
เวียดนามไปยังคะ อินโดนีเซีย
โอ้โห
มีอะไรบ้างนะครับทวนทวนอีกรอบหนึ่ง
ลืม
งงเลย
มาเลเซีย
มาเลเซีย
สิง
ไทย
ไทยฟิลิปปินส์
อินโด
บรูไนดารุสลามอ่ะ
บรูไน
และอินโดด้วย
อินโด
ครบละ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ครบละนะคะ
ถูกต้องอ่ะเอาไปเลย
ครบแล้วครบแล้วสิบประเทศ
ยินดีด้วยค่ะรับจากมือน้องเต๋าไปเลยนะ
ไม่ ไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะ
เออ
ดูช่วยกันเหลือเกินนะฮะดูรักกันดีมากเลยนะฮะ อ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมว่าเต๋าเนี่ยเขาอยากจะประกอบธุรกิจอย่างหนึ่ง
ครับ
นะคะคืออะไรนะ
อันอันนี้ยิ้มอะไรฮะเขาแค่หมุนไมเคิลแจ็คสันเฉยๆฮะนะฮะ
ไม่คือคุณ
เสื้อมันหลุดเสื้อมันหลุด
คือเขาลุ้นมากที่ยิ่งศิลปินนะเสื้อหลุดนี่คือจะแบบว่าอุ้ยหายใจอย่างนั้นหรือเปล่า
เออ เอ้ยเอ้ยทำอะไรหรือเปล่าเออ
คือจะแบบเป็นอะไรจะช็อก
ไม่มีทางเขาจะลืมรูดซิปนะไม่มีแน่นอนนะฮะอันนี้
เพราะเป็นกระดุมครับ
อ่านะฮะ
เฮ้ยหลุดยาก
อ่ะ
อ่ะเมื่อกี้เต๋าบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะมีธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นผ้าใช่ไหมคะผ้าไหม
ครับ
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นส่วนหนึ่งของคลัสเตอร์ที่อยู่ด้านหลังด้วยถามเลยว่าคลัสเตอร์ ที่เกี่ยวข้องกับผ้าไหมคือ เรื่องอะไรคะ
อ่าคลัสเตอร์อะไรใครทราบบ้างยกมือ
ยกมือแล้ว
อ่าฮะพี่ผู้ชายครับ อันนี้เป็นแฟนคลับนะครับรุ่นแรกเลยนะครับนะฮะ
แฟชั่นครับ
คลัสเตอร์ของ
แฟชั่น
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 ถูกต้องค่
ถูกต้อง
คร
ะ
ครับมา
ับ
แฟชั่นไทยเนี่ยไม่แพ้ที่ใดในโลกนะจ๊ะไปดูได้สวยงามมากยินดีด้วยค่ะ
นะฮะ
เราเปลี่ยนเป็นร่มบ้างดีกว่าหวานแหววขนาดนี้เหมาะกับแฟนคลับของน้องให้เต๋าถามมั่ง
โอ้ นี่
ครับผมถามว่า ถามอะไรดี
อะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวเราผสมภาษาก็ได้ฮะง่ายๆอ่า
ภาษาใช่ไหมฮะ
หรืออะไรเกี่ยวกับ เอซี
ไปเวียดนามอะไรเงี้ยแบบภาษาการทักทายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้
ผมอยากได้ยินภาษาเวียดนามครับใครพูดได้บ้างสักสักสามคำพร้อมความหมายมาเลยข้างหน้า
อ่ะ
ถ้าไม่รู้นี่มีตัวช่วยนะเพราะอะไรวะ
อ่ะมา ยกมือ
เพราะจะมีแต่ละคลัสเตอร์
อ่า มีไหมฮะเวียดนาม เวียดนามผมใบ้ให้ก็ได้เขาจะทักทายนะคล้ายๆกับจีนอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาคำทักทายก็ได้
นะคะนี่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  ทักทายภาษาเวียดนามแล้วใครจะพูดภาษาเวียดนามได้เนี่ย เจ๊คนหนึ่งเจ๊ตอบไม่ได้
อะไรนะฮะ
อะไรนะครับ
เปิดแล้วลูกเปิดแล้วเปิดพูดดังๆหน่อย
ประโยคนึงโอเค
ประโยคหนึ่งโอเคประโยคหนึ่ง ชินเจ้าอ่า
ซินเจ้า
早安，
เจ้าเอง
เจ้าแอน
早杰。
เจ้าเจ๊
อ่า
เยอะจัง
เป็นการสวัสดีใช่ไหมฮะอ่าโอเค
สวัสดี
เก่งมากอ่ะ
ถูกต้องให้เลยฮะเอามา
ถูกต้องครับผม
ไม่ใช่คนไทยใช่คนไทยปะคะ
คนจีนค่ะ
คน
คน
เป็นคน
จีน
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 เอ่
เห็นไหมผมพูดถูก
อนี่ฮาว
อ่า你好
ห่าวไหม
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอะ อะไรถามว่าหนาวไหมหรอ
ไม่ห่าวไหม
เอา
อ๋อหาวไหมเออ
ห่าวไหม สบายดีไหม
<laughs> เอ๊ะ
ยินดีด้วยนะค
ถ้ารวบคำ
ยินดีครับ
ะ
นี่นะฮะ
ผมขอบคุณครับ
พี่จะได้ยินไปอีกคำหนึ่งนะฮะ
ครับ
เก่งมาก
ต้องบอกว่าเสี้ยเสี้ยนะ
นี่
อ่ะเสียเสีย
อ่า
เต๋าอันเนี้ยเขาบังคับให้เจ๊ให้ให้เจ๊ให้หนูแจกเพราะมันเป็น limited collection จากกระทรวงพาณิชย์
ทำไมฮะ
เพราะว่ากระบอกเนี้ยนะเวลาหนูใส่น้ำเย็นเข้าไปครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเย็น
อ่า
เสร็จปุ๊บ ใส่น้ำร้อนไปอีกมันก็จะความร้อนกระบอกนี้นะมันเก็บได้ทั้งเย็นแล้วก็ร้อนในตัวเดียวกันเลย
โอ้โห
ที่ดู limited มาก
ใครชอบกินกาแฟหรือ
ดูดูมีมูลค่ามากเลยนะฮะ
อะไรนะฮะ
อาเต๋าอยากแจกใครอ่ะ
อ่ะให้เต๋าถาม ถามอะไรดี
ผมอยาก ถามคำถาม เกี่ยวกับ สองประเทศที่ผมเคยไปมีประเทศอะไรบ้าง
เออ
โอ้ย
ไม่ต้องเลยก็เดินมาสิใครอยากตอบวิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ต้องกันนะ
มา
เร็ว
หนึ่ง
เลยครับ
เร็วเร็ว
สอง
มาเลยมามา
โน่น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 วิ่งหลังมาแล้วโน่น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 
เริ่ม
ใครถึงก่อนใครถึงก่อนครับอาจารย์
เออ เดี๋ยวฮะไม่ทราบว่ากลัวอะไรครับ มองซ้ายมองขวาด้วย
เวียดนามกับ
เวียดนามกับ
ลาว
ถูกต้องครับผม
อ่า
ยินดีด้วยค่ะ
อ่านี่ก็ฟังฟังอยู่ขอบคุณครับผม
สงสารคนที่คนที่พี่วิ่งมาอย่างเอางี้ดีกว่าใครยกมือก่อนเดี๋ยวพี่โอ๊ตให้ตอบ
ผมบอกแล้วให้เทคนิคมานั่งแถวหน้า
นั่งตรงขอบไปเลยแล้วกัน
พี่ว่ากลับกลับไปนี่มีการหลังไมค์แน่นอนนะฮะถกเถียงกันอยู่อย่างนี้นะ
นี่นี่นี่อ่ะจะสรุปแล้วจะไม่ใช่
อ่ะ
หมดแล้ว
เอาไม่ให้แล้วเหรอฮะ เอาเข้าไปแล้วเหรอฮะหมดแล้ว
จริงๆต้องมีอีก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 
เอาอีกเขาบอกเอาอีกฮะเออนั่นแห
มีอีกมีอีก
อ่า
ละมา
เออ
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
อันนี้พี่โอ๊ตถามว่าใครตอบบ้างได้บ้าง
ว่า
พี่รู้วันนี้ปัญญาชนเยอะ
อ่ะฮะ
แฟนคลับน้องเต๋า เอ เอฟ แปด เนี่ยใครตอบได้บ้างว่างานแนวนี้ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไร ยกมือค่ะ
เขามีเขียนบอกไหม
ถามปัญญาชนถามปัญญาชนถามปัญญาชน
อย่านึกนะนึกแล้วตอบผิดนี่มีนะ
น้องๆนักศึกษา
อ่ะมีไหมฮะ
อนาคตเศรษฐกิจไทย
ใครตอบได้บ้าง ติ๊กตักติ๊กตัก
ปกติมันจะมีข้างหลังเนาะแต่มันไม่มีอ่ะ ไม่ต้องเยาวชนก็ได้มั้งใครก็ได้ค่ะตอบ
อ่ะ
ตอบเลยค่ะ
ตอบว่า ครับผม
Dynamism of Thai Economy in the ASEAN Community ค่ะ
อะไรนะฮะคุณพี่ฮะคุณพี่ช้าช้าช้า
ขอชัดๆนะ
ขอ accent หน่อยได้ไหมคะ
ช้าๆครับ เดี๋ยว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 
เฮ้ยเราจะก้าวสู่ เอ ซี เราต้องมี accent ที่แบบว่า international
อ่ะฮะ
ได้ได้เปิดอ่านแล้วครับชัดๆเลยฮะ
ช้าๆค่ะพี่
ครับผม
พูดว่า
Dynamism of Thai Economy in the ASEAN Community ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ารับไปเลยครับนะฮะมา
Dynamism of Thai Economy in the ASEAN Community ถูกต้องนะคะ ยินดีด้วย
นี่
อีกหนึ่ง
พี่ พี่ดูน้องบอกพี่พูดปุ๊บน้องโอ้
โอ้ผู้ใดก็ฝึกได้ผู้ใดก็ฝึกได้
สำเนียงที่แบบเออผู้ใดก็พูดได้บ่
ผู้ใดก็ฝึกได้
ผู้ใดก็เว่าได้เออ
เอามีอีกอันหนึ่ง
อ่ะ อีกงานหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคนมอบแล้วกันนะฮะแต่ว่าให้คุณเต๋าเป็นคนถาม
อุ้ยอันเนี้ย อ่า
อ่า
ถาม
เออ
นะฮะอ่ะมีคำถามอีกสักหนึ่งคำถามไหมครับ
ถามว่า
เอายากๆนะเพราะว่านี่มันแพงไม่ใช่
ยากๆถามเกี่ยวกับงานนี้แล้วกัน
เราเล่น
อ่าฮะ
ครับถาม
ค่ะ
โอ้โหยากมากเลย
ว่า งานนี้จัดทั้งหมดกี่วันจัดมาแล้วกี่วัน
อย่าพึ่งสิเขายังถามไม่เสร็จเลย
แล้วก็
ใจเย็นๆนะฮะ
ใครเป็นคนจัดงานครับผม
เออ
อ่า
เดี๋ยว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 พี่พี่เต๋าของเรายังไม่ได้นับเลยเดี๋ยวสิเอามือลงเอา
เอาเรียบเรียง
ของนี้มันแพงกันถามยากหน่อย
เอามือ เอาเอามือไว้ติ่งหูค่ะ
อ่ะฮะ
มือติ่งหูครับ
ตอบผิดนี่ได้แค่กล่องนะฮะจะบอกให้นะฮะอ่ะ
ใครตอบได้ครึ่งหนึ่งได้แค่สาย
<laughs> โอเคพร้อมหนึ่งอย่างสองสามนี่ฮะน้องนี่ถือกล้องด้านหน้าเลยฮะเนี่ยมามีสามคำถามในคำถามเดียวกันนะจัดทั้งหมดกี่วันจัดมาแล้วกี่วันและก็จัดโดยกระทรวงอะไรอ่า
จัด จัดสิบวันค่ะ
ครับสิบวันครับ
วันนี้วันที่ห้า
อ่าฮะ
จัดโดยกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
วันที่ห้าวันนี้วันที่หนึ่งนะฮะ
จัดมาวันที่ห้าแล้วค่ะวันนี้
อ๋อ
เอาตั้งแต่วันไหนอย่างนี้ดีกว่า
จัดมาจัดมา
วันที่
ตั้งแต่วันไหน
ยี่สิบแปดตุลาค่ะ ถึงวันที่หกพฤศจิกายน
อ่าฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ามารับเลยครับมา
มารับมือจากมารับจากมือน้องเต๋าเลย
สุดยอด
โอเค
แม่วันนี้สนุกสนานกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สุดท้ายละขอบคุณน้องเต๋าที่มาร่วมสนุกกับเราด้วยแล้วก็ให้ความบันเทิงกันนะ
ยินดีครับผม
ครับผม
อยากจะพูดอะไรสำหรับน้องๆแฟนคลับแล้วก็ท่านผู้เกียรติในวันนี้บ้างกับงานที่เราจัดขึ้นวันนี้วันที่ห้าแล้วค่ะ
ครับผมก็ฝากนะครับกระจายประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า
ครับ
ให้มาดูงานนี้เพราะผมดูแล้วแบบโหสวยงามมากแล้วก็
ค่ะ
มีข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนนะครับผมก็อยากให้มากันนะครับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์แล้วถ้าใครว่าง
ค่ะ
ก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาก็ได้นะครับหรือว่าไปโปรโมททาง Twitter หรืออินเทอร์เน็ต
จ้ะ
Facebook อะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงกันได้
อุ๊ยลืมบอกเต๋าบอกท่านผู้ชมหน่อยดิหรือท่านผู้มีเกียรติว่าทุกวันเรามีการแจก iPad mini นะ
เอามี iPad
ทุกวันนะจ๊ะ
เหรอครับถึงกี่โมงครับห้าโมงเย็น
ห้าโมง
ห้าโมงเย็นนี่คือจับแจกเลยนะฮะ
นะ อ๋อเดี๋ยวเพิ่ง
ถ้าเกิดถ้าเต่ายังไม่รีบเต่าเดินก่อนเพราะว่าต้องมาตอบคำถามแล้วก็เอาใบนี้มาหย่อนที่ตรงลูกโลกเผื่อเต่าได้ iPad mini
เดินก่อน อ๋อที่ว่าตอบคำถามสามข้อครับแล้วก็มีประเมินด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าฮะ
พี่เชื่อว่าเกิดเราอยู่เนี่ยทุกคนอยู่แน่
เนี่ยน้องๆเดี๋ยวสักครู่เขาจะจับรางวัลแล้วนะครับนะลุ้นได้
เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งกินข้าวรอนะฮะเดี๋ยวไปเขียนกรอกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
อ่ะ
อ่ะพูดต่อพูดต่อ
โอเค
ค่ะ
ครับผมก็ถึงไหนแล้วฮะ ก็
เสาร์อาทิตย์มากันเสาร์อาทิตย์มากันเสาร์อาทิตย์มากัน
เสาร์อาทิตย์มากันยังเหลือเวลาอีกห้าวันนะครับผมก็ถ้าใครว่างวันไหนก็
เออ
มากันได้นะครับมาเดินดูนะครับว่าอีกกี่ปีนะพี่สองปีมั้ย
อีกสองปี
สอง
สอง
ค่ะ
ปีครับปีห้าแปด
ปีก็จะ ห้าแปดก็จะเข้าสู่ เอ เอ ซี แล้วนะครับก็ จะเปลี่ยนไปนะครับของเราก็จะพัฒนาขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีอะไรใหม่เข้ามาเยอะนะครับก็เตรียมตัวรับมือให้ดีนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันครับผม
ครับผม
ค่ะก็ต้อง
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ติดตามคุณเต๋าด้วยนะคะ ขอบคุณคุณเต๋า เอ เอฟ แปด ด้วยนะค
สุดยอดมากขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบ
ะ
ับนะฮะ
คุณครับขอบคุณครับ
โอเค
น่ารักจริงๆนะน้องชายของเราคนนี้นะคะ
นะฮะ เป็นไงล่ะนะฮะพูดได้ทุกภาษานะ
ยังไม่ อ่า
มีหมด
ยังไม่อิ่มนะ ยังไม่อิ่มเนาะยังไม่หนำใจกันของรางวัลของเราอย่าลืมนะ
<laughs>
ช่วงห้าโมงเย็นตรงนี้ห้าโมงตรงเป้งเนี่ยเราปิดรับกล่องรับชิ้นส่วนเลยนะคะเพราะว่าเราจะหาผู้โชคดีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ได้
ครับผม
iPad mini ในวันที่ห้าในไฟความจุเนี่ยนะ สามสิบสอง จิกะไบต์ Wi-Fi ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งบนเวทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพร้อมกับกล่องรับชิ้นส่วนแล้วก็การจับรางวัลค่ะ
ใช่แล้วฮะ ครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ